สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ เฮ้ มาแล้วครับต่อล็อกกี้เขียว เขียวเหนียวซับนะคันนี้ กับเสียงโบหอนเล้าๆเลยนะคันนี้ เอเดียนครับนี่ครับตัวแรงนะ ตอนนี้ต้องต่อคิวเทครับผมเพราะว่าหน้างานยังไม่ แน่นเท่าไหร่นะจ๊ะ โอ้ไม่ได้นี่ครับ ร้อยเก้าห้านะครับ คันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เดี้ยนไปทั่วเหมือนกันครับ เป๋ขวาเป๋ขวานะ อันนี้ไปติดฟิล์มมาใหม่นะเห็นหลายคันแล้วติดฟิล์มนะมันร้อนนะอากาศมันร้อนน่าจะไปทำกันเมื่อวานนะครับ ครับมีเกรดเดอร์อยู่ข้างบนนะครับคอยลูดอย่างเดียวเลยปาดปาดไปปาดมานะ โอ้นี่แห้งเลยครับ มีเกรดเดอร์ทำทางนี้ครับงานยังไงก็ออก มาแล้วครับเจ้า เด็กก้าสองเจ็ดศูนย์ ยูโรอะไรไม่รู้ไปดูเอา มาคู่กันครับเจ้าเมกาสามยี่เลยนะจ๊ะ ฮัลโหล เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ กินข้าวรอไปก่อน ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ฮะ โทรหาทำไม มันไม่รู้มันน่าจะรู้แล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเองแหละ เดี๋ยวว่างก่อน อ๋อ ถ้างั้นมันน่าจะไปแหละเพราะว่าถ้าแก๊งลมโชยเข้าไปแล้ว อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า โอเค ไม่เงียบเหงาเลยนะ เหมือนจะเงียบเหงาเหมือนจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมขาดอะไร ดูครับติดคิวยังก็รอลงอ้อยนะ ครับสุภชัยได้ทายอย่างเดียวแล้วครับ หน้ามึนหน้าด้านหน้าทนว่างงาน ผู้จัดงานก็ออกไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะท่านผู้ชม ก็เปิดหลายๆที่ครับเปิดตรงไหนที่มันพอที่จะวิ่งได้เนาะ ก็เปิดรวมหากันไป เนี่ยครับบางคนเขา ต้องให้เห็นใจรถก่อนนะครับว่ารถจะวิ่งไปว่าลื่นๆอย่างนี้เบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่ต่อให้เบรกดีแค่ไหนนะ มันลื่นนะอย่าเอาโผล่หัวออกไปเฉียว ตามมาก็โทษกันอีกครับเพราะว่าก็ต้องขับรถก็ต้องรู้ใจกันหน่อยนึงครับ แม่ดูความกระเตือเห็นของ ร้อยเก้าห้านะ ตอนนี้ยังไม่มีรถที่จะขึ้นมาเลยครับ มาแล้วครับเจ้าเมกานะ เรา ค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะ แหมมาแล้วครับตอนกี้พี่บอยเขาบอกว่ารถเขาได้รื้อทั้งตัวเลยนะครับผมว่า แหม มาแล้วครับเจ้าเมกาครับตัวนี้ขับโดยใครเอ่ยผมก็ไม่รู้นะ แต่สติกเกอร์ยาเยอะนี่มันเยอะ ต้องเยอะครับใครว่าอย่าเยอะไม่ได้ต้องเยอะ นี่ครับ คันนี้มันแรงอยู่แล้วนะ ยังไม่เจออีกคันนึงนะอีกอีกคันนึงเนี่ย บินขึ้นไปเลยตรงเนี้ย นี่มาแล้วครับ สำนักผู้ใหญ่โจนะจ๊ะ กระบะใหญ่ใหญ่ครับทรงนครปฐมนะเขาเห็นว่างั้น ขึ้นไปแบบชิวๆนะ ไม่ได้เร่งอะไรเลย อ่า เอาสักหน่อยนึง น่าจะบูทบูทให้เราหน่อยนะ เราชอบ มาครับร้อยเก้าห้านะ แน่ ซับเกียร์โชว์เราเลยครับ ไม่ ติดคิวยังรอลงอ้อยนะท่านผู้ชมดูดิ เราก็ไม่รู้จะรอยังไง เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป ชมหน้างานพี่เจนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปธุระต่อครับเราน่าจะต้องไปแล้วล่ะครับจะได้ไม่มีเวลามาถ่ายอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวจะไป เอาของเอาของอีกหลายอย่างอยู่นะ แน่ เหยียบอย่างเดียวนะ เททอนดังๆเนี่ยไม่ได้ยินทอเลย <laughs> แล้วแล้ว มา เดี๋ยวไปใส่ปั๊ม เปลี่ยนซีลปั๊มไงครับว่าเปลี่ยนซีลปั๊มแล้วแหละ น้ำมันเครื่องมันหยดเลย เปลี่ยนนี่วะ ซีลสามร้อยกว่าบาทนึง ไปแล้วบ่ โยกบ่ ก็เรียกว่าจะโยกก็เฮ็ดเบิดเก้าพันนึงเว้ย อยากได้อยู่ ตังบ่ฮอดด้วย เดี๋ยวมันจะมาเกียร์อีกว่าที่นี่ สองแสนก็บ่พอ แล้วช่วงล่างอีกว่าที่นี่โอ้ <laughs> นะครับ เครื่อง หก เอช เอช นะตัวนี้ น่าจะลากันไปคลิปนี้แหละท่านผู้ชม ฟูโซ่ถ้าไม่ได้ถ่ายฟูโซ่ตัวนี้นะไม่ไม่มีแรงแน่นอนเลยวันนี้ ไปยกหน้าโชว์ขึ้นมาทำไงเนี่ย แม่ แม่ทนมือทนเท้าเหลือเกินครับวันนี้ อ่าตอบได้ได้เจ้าเด็กก้าอีกทีนึงนะจ๊ะ ท่อตัว เอส ก็ขอลาไปเพียงคลิปนี้นะจ๊ะ